ต้องเอาถุงไป drop ก่อนหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่เฮียอยู่ไหนอะ
นี่ถึงแล้วเนี่ยคุณจอดตรงไหนอะ
เนี่ยเฮียตรงไปตรงไป
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮียตรงไปนู่นก่อนตรงไปข้างหน้าเลย
อ่าอ่าอ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
เปลี่ยนชุดนานจัง
ติดไปหมด ครับ
ไอ้ยา
เฮียเฮียทั้งหลายสวัสดีมากๆครับ
anniversary แล้วเหรอที่เรามาเจอกันรอบที่แล้ว
นี่นั่งโต๊ะเดิมเลยนะครับ
ใช่ใช่โต๊ะเดิมโต๊ะเดิมเลย
ฝุ่นเยอะมากเลยพี่
เหรอ
คราวที่แล้วเราเจอฝนครั้งนี้เราเจอฝุ่น
เอาเริ่มไหมล่ะ
กลับบ้านไหม ไม่ได้กลับไม่ได้กลับไม่ได้กลับไม่ได้ผมต้องมาผมไม่มาผมก็ต้องมาวันนี้
เพราะอะไรนะเพราะอะไรนะ
เพราะอะไรครับ
เพราะเขานะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เพราะนี่คือครั้งแรกของเขา
ใช่
ถ้าผมไม่มาข่มเขาวันนี้ เดี๋ยวเขาเก่งวันนี้ผมข่มเขาไม่ได้แล้ว
แม่งเลือกวันด้วย
เขากำลังเขากำลังกดดันอยู่ว่าเป็นนักกอล์ฟมือใหม่แล้วเดี๋ยวเฮ้ยทำให้ช้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยพี่ไม่ต้องกังวล
ช้าอยู่แล้วไง
อย่างนี้นี่ให้ข้อมูลก่อนให้ความรู้ก่อนนักกอล์ฟทุกคนครับถ้าเกิดเล่นเป็นมือใหม่ไม่ต้องกลัวเรื่องเล่นช้าเพราะว่าไอ้พวกเก่งๆแม่งก็ช้ากันมาก่อนแหละ
ผมกำลังคิดคำแนะนำสำหรับเฮียเผือกอยู่ว่าวันนี้ผมจะแนะนำเขายังไงดีนะ
นี่แนะนำเขาด้วยเหรอ
ใช่
จากเฮียเผือกก็ถามเลยนะว่าจอมันมีมันตีได้หรือเปล่าวะ
ผมตีได้พี่เอาลูกมากี่ลูก
ไม่ซื้อเลย
เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อ
ซื้อพร้อมกันพี่ควรจะซื้อลูกมือสองนะ
ได้ได้ได้
เพราะคราวที่แล้วอ่ะ ผมกดไปสี่สิบลูกผมกดไปสี่สิบลูก
โอ้ยเหี้ยแล้วลูกกล่องด้วยนะ
ที่มันหายไปเหรอ
ลงน้ำลงอะไรอ่ะ
นี่คือการซื้อกินฟรีครั้งแรก
ได้ได้ซื้อดิ
คนออกรอบครั้งแรกจะต้อง
ต้องบอกว่าอะไร
ผมมาซื้อกรีนฟรีครับ
สำหรับห้าคนครับ โดยขนาดนั้นแล้วครับ
ดูดูนักกอล์ฟ
ด้วยคุณด้วย
โอ้ยเดี๋ยวครูไดรอที่นี่ได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวอ๋อไม่ใช่สิซื้อซื้อดิ
เตะบอลสนามมีลูกบอล
ไม่ซื้อเป็นกล่องอย่างนี้เหรอครับ
อ่ะ
ต้องใช้กี่ลูกต้องใช้กี่ลูก
ผมว่าเอาไปสักสี่ถุงพอละ
บ้าโอ้โหจอใช้ไปสี่สิบลูกไหม
ไม่ขนาดนั้นหรอก
ไม่จริงเฮียเอ่อซื้อไปสองคนได้ปะ
มีแค่แปดลูกเนี่ยเหรอ
โอ้โหครบกวนสวัสดีครับ
โอ้จะไม่ครบได้ไงออกรอบวันแรกใช่ไหม
ใช่
มาเพราะเรื่องนี้เหมือนไอ้จอน
ใช่ใช่ใช่
ครบปีนี่ไงเนี่ยมาจอ
จอบอกว่าออกรอบวันแรกอ่ะกูต้องมาข่มไว้ก่อนเดี๋ยวแม่งเก่งของกู
ไม่ใช่เอาให้ไม่อยากตีกันอีก
พวกเราเฮ้ยนักกอล์ฟมีอาการ
สังเกตที่มือครับคุณผู้ชมสังเกตที่มือมือ
เอ้ยเราออกเหล็กตลอดได้ไหมเพราะว่า
ได้ก็ตีเหล็กสักห้าหกทีอะถึงกรีน
นี่พี่ได้ก่อนก็ได้แล้วก็แล้วก็เหล็กอีกลูก
เออ
มองทุกอย่างแบบ positive กีฬาคือเล่นเพื่อความสนุกสนาน
ใช่เปิดหลังเครียดกว่าเฮียก่อนเลย
ก่อนเลยดีกว่ามันลดแรง
เนี่ยถึงเวลาแล้ว
แรกก็เครียดเพราะว่าโดดลงน้ำนะ
อ่ะไปไปไปเดี๋ยวกูเปิดให้ก่อน
โอเคโอเคพี่โบเปิดมา
เดี๋ยวเฮียสอง
พี่ห้ามหยุดถ่าย
ถ่ายไปเรื่อย
หยุดถ่าย run ตลอด long take
ลองเทคเลยนะ
ใช่นี่จะเป็นความทรงจำของเฮียเผือกเรากำลังหาชื่อกรุ๊ปกอล์ฟเราใช่ไหมครับ
ใช่
เราก็ถ่ายทำสิบแปดหลุมเนี้ยแล้วก็ให้ผู้ชมทางบ้านตั้งชื่อกรุ๊ปกอล์ฟให้เรา
ว่ากวนเนี้ยมันชื่อกรุ๊ปอะไรดีโอเคโอเคโอเค วันนี้คิดว่าสกอร์เท่าไหร่ครับร้อยสามสิบได้ไหม
ข้างล่างเขาเท่าไหร่กันเฉลี่ย
นี่จะร้อยสามนะพี่หลุย
ก็อาจจะประมาณนั้นแหละ
เนาะร้อยสามสิบ
ตอนผมครั้งแรกรู้สึกจะสี่สิบกว่า
โอ้อายุอะฮะ
ครั้งแรกอายุเรา
อุ้ยแคดดี้ต้องคนยืนหน้ากระดานนิดนึงฮะยืนหน้ากระดานนิดนึง อ่ายืนไว้ยืนไว้ยืนไว้ ประเด็นคือจะให้เมียดู ว่าเราไม่เคยจองแคดดี้กันอ่า
ไม่น่าเกลียดจังเลยนะ
ยืนยืนยืนหน้ากระดานไว้หน้ากระดาน อันนี้แคดดี้ผมนะอ่าเอาเอาหน้ามาหน้ามาเออ
แคดดี้ของผมครับ
พี่โบ
แคดดี้พี่เผือกค่ะ
พี่เผือก
อันนี้คนนี้ค่ะ
พี่หลุยเหรอพี่จอร์จพี่จอร์จพี่หลุย อ่าโอเคกูสบายใจแล้ว
แล้วครั้งหน้าที่พี่ไม่ถ่ายอ่ะ
สวยโอ้โห
ไอ้จอร์จ โอ้โห shot tracer ไปนู่นครับ เข้าไปนู่นครับ
Finger Tracer
ต้นไม้ต้นไม้อ่ะเฮียเฮียมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เชื่อว่าคนทั้งประเทศกำลังระดมแรงเชียร์แล้วไม่รู้ไม่รู้
รอ มีตบมือด้วยมีตบมือด้วยมีตบมือด้วย เฮ้ยข้างหลังตบกวนหลังตบมือด้วย อันนี้แหละกดดันใช่ไหม
ซ้อมพัดกันก่อนก็ได้ ขากลางไปไหม
ถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าจะเชียร์พี่เผือกยังไงลงไปกดไลค์นะครับ
นี่
มันลอยเนาะไม่โดนอ่ะโดนไหม
โดน
โดน ซ้อมอันเมื่อกี้คือซ้อมอันเมื่อกี้คือซ้อม เมื่อกี้ซ้อม
เอ้จอนบอก
เสียงปรบมือไปไหนฮะ มาอีกแล้ว
เฮ้ย
โอเคโดน
โอเคโอเคโอเค
ถือว่าประเดิมสนามแรก
โอ้
ซ้ายไม่พอ
ขวานิดนึงครับขวานิดนึงเฟดปลาย โอ้
อุ้ย นี่ไปไปอย่างนี้ครับแวบ แวบอย่างนี้แวบ
โอเคไป
ไม่เป็นไรพี่
เฮ้ยเฮียอยู่อยู่
ไม่ตกน้ำไม่ตกน้ำ
อ่าเดี๋ยวค่อยไปหลุมเก้าแล้วค่อยเล่นตรงนั้น อยู่ฝั่งนู้นหมดเลยเว้ยค่อยๆไปค่อยๆไปกระเถิบไปเรื่อยเฮียไป อะไรนะฮะเมื่อกี้พัดบดี้เหรอ
พัดพา
นี่พัดพาอ๋อโอเคโอเค
อันนี้พาเซฟพา
ตีแบบเมื่อกี้เหรอ
เหมือนเหมือนเหมือนกด item ช่วยมา
สวยครับ
จอร์จเอ้ยสวย
สวยพี่จอร์ด
เหมือนเล่งมาทางกูเลยมัน
เออ
ใช่ไหม
พัตเตอร์คุณหนัก
พัตเตอร์พัตเตอร์พี่เผือกอะเขาหนักแล้วกรีนมันวิ่งใช่มันก็ทำให้ลูกแบบไปเลยอะ
พัตเตอร์มันอยู่ที่ feel บางคนก็ชอบหนักบางคนก็ชอบเบาแต่ผมเป็นคนชอบหนักอยู่แล้วทุกอันมันเลยหนักหมดนี่กูให้ไปแล้วยังบ่นกูอีกนะ
อุปกรณ์อ่ะ
ฮะให้ไปแล้วยังบ่นอีกเหรอ
เดี๋ยวไปเบิกของใหม่แบบ beginner มีไหม
หลุมแรกอะไรครับพี่หลุย
หลุมแรกโบกี้ครับ
โบกรีพี่โบอะไรครับ
พาครับผม
เจ็ดโดพี่โบพาว่ะ เฮ้ยเชี่ย
สวย
จอร์ดแม่งกลางแฟร์เวย์เลย
มึงไม่ต้องห่วงกูหรอกกูยังไม่ถึงมึงเลยอีกไกล
เยี่ยมมา
เชิญดิ มาเพื่อข่มโดยเฉพาะ
เดี๋ยวเขาเก่งแล้วเดี๋ยวเขาข่มผม
ไม่เสียแรงที่มึงเลือกมาวันนี้ อ่าเรามาดูคนนี้ดีกว่า
นี่เร็กซองขาแข็ง กูว่าหมดแรงตรงสวิงลมเนี่ยแหละ สวิงลมเยอะ
สวิงอยู่นั่นน่ะ
อะไรนะฮะ
โอเค
ลูกกูหมดแล้วนะ
เฮ้ยหลังลูกแตกขึ้นไปไหม ไอ้ยาวอเตอร์เนะ <laughs> เป็นไงบ้างครับพี่เผือกลูกนี้
โอเคโอเค
<laughs>
สรุปที่แซวๆกันเมื่อกี้อยู่ที่เดียวกันหมดเลยฮะ
โอ้ยยังเหงา
มีจอสวยคนเดียวไกลด้วย
จะอ้างว่าไม่ได้ซ้อมจอร์จก็ไม่ได้ซ้อมเหมือนกัน
<laughs>
จะพูดอะไรแล้วตอนนี้ เฮ้ย
เฮ้ยสวยเข้าธงเลย
เฮ้ย
ทะลุไปทะลุไปโอเค เออทะลุไปแล้ว
เอ้ยมันต้องช่วยกันเบรก
สวย
<laughs> เฮียวเลยเฮีย
แย่งกันใหญ่เลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอเคมาแล้ว
เฮ้ยสวย
โอเค
น้ำหนักเหมือนนั่งลงมาหน่อย นั่งลงอ่านั่งลงเยอะๆเออนั่นน่ะนั่นน่ะอย่างนั้นน่ะนั่นแล้วตีตรงเส้นนั้นเลยตรงที่เฮียจดตรงนั้นน่ะ เป็นไงเป็นไงได้สวยเลย
อุ้ย
โอ้มันพุ่งทะยาน
แรงเยอะกินเยอะ
พัดเลยครับอาร์ต
พัดพาครับ
โอ้โหโปรอาร์ตพัดพานะช็อตนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลงไหมอุ้ย
จอร์จพัดพาจอร์จพัดพาจอร์จพัดพาโอ้ยเอาไม่เห็นโทษทีครับคนดู เอ้ย เชิญครับ
โอ้โหอุโมงค์สบายสบาย
แล้วคราวที่แล้วฝนก็ตกหลุมนี้นะที่เรานั่งในซุ้มนั้นน่ะ
ใช่เรานั่งอยู่ซุ้มนู้น
เป็นชั่วโมงอ่ะ
ฝนตกขี้หมูไหล
ใช่คนจะไล่เลยมารวมกัน โอ้โหเฮ้ยหัวเราะตัวหลุดเลยบุโกะ
ชอบมาก
อะไรเนี่ยบุโกะตัว
อ่านี่ เบลเยียม
เอาเบลเยียม
ไอไอเครื่องที่พี่ยิงกับเครื่องที่มันดู จาก satellite ลงมาอันนั้นมันไม่แม่นกว่าหรอ
ไม่ชอบใส่ข้อมือ
อ๋อ เขาใส่เป็นข้อเท้าแทนเลย
อันนั้น อี เอ็ม อันนั้น อี เอ็ม อันนั้นกำไร จอด สวย เอ้ยขวาไปนิดนึง โปทาโร่กับพาสามของเขา ในระยะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหลาเขาเลือกตีเหล็กนะครับ
ร้อยเจ็ดสิบอ่ะเนี่ย
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยดอเข้าด้วยเฮ้ย เอ้ยออนโอ้โห โอ้โหนี่มานี่เลยถ่ายไว้ถ่ายไว้
ดูฟุตดีๆอย่าให้หาย
<laughs> เฮ้ยมาแล้วเว้ย ลายยากมากครับตกลายแล้วครับตกลายแล้วครับขวาดันกลับมาขวาดันกลับมางามๆขวาดันกลับมางามๆโอ้โหเฮ้ยเบอร์ดี้เบอร์ดี้ โอ้โห สุดยอดครับนี่ฮะโปหลุย
มาครับ
เยี่ยมครับ เฮ้ยสวยสอดดีอื้อหือนิดเดียวนิดเดียว
หยุด
หมายถึงลูกกอล์ฟหยุดหรือว่าหยุดตีเถอะ
หยุดเถอะเขาบอก
ดูดีแต่ไม่
สวยมากพี่โบสวยมากโอ้โห เอาละฮะ
เราต้องชนะคุณพงษ์พันธ์ด้วยช็อตนี้ครับ
เรามาอยู่ที่โปรอาร์ตนะครับพัตเบอร์ดี้นะครับในระยะที่ไม่ไกลและลายก็ไม่ยากเกินไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอาร์ตมาก่อนไหม อุ้ย โอเคชนครับ
โปทาโร่ครับเคาะมาแล้วเคาะมาแล้วเคาะมาแล้ว เคาะมาแล้ว อ่ะถือว่าใกล้เข้ามาละ เฮ้ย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  เก็บหน่อยเก็บหน่อยอ่ะเก็บหน่อยเก็บหน่อย เอ้ย
ตอนนี้เราถ่ายไปทุกช็อต
ตอนนี้เราเข้าสู่ช่วง night golf แล้วครับ เราไปดูเฮียกันหน่อยดีกว่าว่าผ่านไปแปดหลุมเนี่ย สกอร์เป็นยังไงบ้าง
ถามไปสักพักยังบวกไม่เสร็จเลยฮะตอนนี้
เกินยี่สิบเจ็ดแล้วนะ แต่ยังไม่ยังไม่จบเก้าหลุม
อ่าอ่ะความหมายคืออะไรอ่ะ
ก็เกินไปแล้วเกินไปแล้วยี่สิบเจ็ดไงคะ
คือเกินได้อีก
ยี่สิบเจ็ดเป็น
หรือ
ใช่
อ่า
ไงมั่งสกอร์ยี่สิบเจ็ด
แต่ยังไม่เหลืออีกสองหลุมนะ ยังไม่จบ
เหลืออีกสองหลุม
ยังไม่จบเกม
ยี่สิบเจ็ดนะ ตอนนี้บวกสามสิบหกเป็นเท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบกว่าหกสิบ
ยี่สิบเจ็ดบวกห้าสิบหก หกสิบสาม
เดี๋ยวเรามีพาสามกับพาสี่ถ้าได้พาพาเท่ากับเจ็ดสิบถูกไหม
เอาพาเลยเหรอ
พาพาเท่ากับเจ็ดสิบ
อ่า
เฮียต้องไม่เกินแปดสิบผมขอเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าก็คือได้หนึ่งทิปหนึ่งเบิ้ล
ไปนู่นฮะ
โอเค
หนึ่ง triple หนึ่ง double
ไม่น่าจะยากเกินเฮีย
ใช่
ได้ได้ละเจ็ดสิบห้าได้ไหม
ตาละเจ็ดสิบห้าเป็นร้อยห้าสิบพอดี
โอเคตามตามนี้
โอเค โอเค
พี่เบิร์ด
มีรางวัลเหรอ มีรางวัลไหม
ไม่มีอะไรฮะ ไม่มีรางวัลเลยเลยฮะถ้าไม่เกินร้อยห้าสิบคนดูไม่เหยียดหยามแล้วกันแต่ถ้าเกิดเกินร้อยห้าสิบคนดูทับถมได้เลย อ่ะที่เขาบอกว่าตีกอล์ฟไม่เหนื่อยนี่เรื่องจริงไหมฮะ
นี่แฉะเลยเนี่ยแฉะเลย
อ๋อแฉะเพราะเหงื่อ
ร้อนครับ
แฉะเพราะร้อน
<laughs> จริงๆผมว่าเก้าหลุมหลังสองคนคุณน่าจะใส่กันหน่อยนะ
ใส่อะไรใส่อะไรอ่ะ
เขาปลุกปลุกปลุกขวัญให้เราติดปลายนวมครับ
โอ้โหมึงดูมันตีก่อน
คุณน่าต้องใส่กันหน่อยนะ หลุมแปดครับไพเฮิร์ส บินได้ลมเดียว ตีอย่างโปโฟอย่างดังเน่ไง ไปไหนอยู่ตรงนี้เอง
น้ำ
เฮียแข็งเลย เราเข้าสู่เก้าหลุมหลังแล้วครับอย่างไม่น่าเชื่อว่า
ครับ
หมดแรงครับผมนี่สกอร์ทะลุเกือบห้าสิบพี่จอร์จเท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบเจ็ดครับ
พี่เผือก
หกสิบเก้า
โอ้โห นี่กวนผู้นำ
ครับผม
สี่สิบสามพี่โบเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสามครับผม
เฮ้ยโหเอาเว้ย
ชนไหมชนไหม
เอาเว้ยเอาเว้ยของเฮียนี่คือ
บวกสามสิบสาม over par
ห้ามเกินร้อยห้าสิบเฮ้ยงั้นสบาย
ได้ไหม
รอบนี้เจ็ดสิบยังได้เลย โอ้บ้าน เฮ้ย
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
ตีไม่โดนเลยครับอาการเหมือนตัวมันยกตัวยกตัวมันยก
จงจง
ตัวมันยกตัวยก
จงจง
ตัวยกสายยางใครนะเนี่ย ฮะนะผมใช้อยู่ที่บ้านโคตรดีเลย
อยากได้เพิ่มเดี๋ยวมีรุ่นใหม่ให้นะครับ โยโย่แบ็กยืดแบบสายยางยืดได้หดได้ครับ
เขาเหรอฮะสั่งได้ที่ไหนครับสั่งได้ที่ไหนครับ
เดี๋ยวจัดให้ สั่งได้ซื้อได้ที่ Home Pro ครับสั่งออนไลน์ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับผมเดี๋ยวขึ้นเว็บให้ตรงนี้ครับนี่นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้นี่ ซ้ายครับ อุปสรรคมีให้เราไว้แก้ไขไม่ใช่ท้อไปกับมัน
ใช้เหล็กห้านะครับแต่ว่าจะตีแบบเปิดหน้าไม้ขึ้นนิดนึง
อืม
เพื่อส่งลูกให้ทะยานผ่านต้นปาล์ม
โอ้โหเป็นไปดังสั่งสุดยอด cut fade เข้าด้วยเวอร์มากโอ้โห โอ้โหเฮ้ยอะไรขนาดนั้นนะ ตายแล้ว เฮ้ยสวยมาแล้ว มาเข้ามากลางแฟร์เวย์ สุดยอด นี่ไงโอ้ถ่ายพอดีเลยจอถ่ายพอดีเลย เดี๋ยวพี่ใช้ช็อตเนี้ยเอาแบบไม่ถึงธงนะแล้วก็ตัดไปเป็นซีนอื่น เอาลงไหมลงไหมแล้วไปซีนอื่นเลยอะ โอ้ยแห่งเรียกอาร์ตแล้ว เฮ้ยสวยเฮียสวยโอ้เบาไปหน่อย นี่ฮะมาดูลูกนี้ครับตามที่คุยกันตอนแรกเลยฮะโลขนานจับโชค โอเคออนฮะ อยู่ฮะ สุดยอด พาครัช ดูดีฮะดูดีฮะดูดีฮะดูดีโอ้ยไม่ถึงฮะ
อย่ามันหนี
เฮ้ยเฮ้ยดูดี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 
อย่ามันหนี พี่เผือกเขาเป็นคนมีจินตนาการนะ
ใช่
ลูกสั้นเนี่ย เหมือนไล่เวทเลยอะ
โอเคครับเชิญครับเอาละครับโปรทาโร่ save par ครับเป็นเรื่องแล้วครับ ทั้งสนามเงียบแล้วแช่งโอ้โหไปไหนกันนั่น โอ้โหเลยลูกกูบีขอขอดูลายหน่อยครับเยี่ยมเลยครับ โบกี้ครับไม่ได้ครับ
เฮ้ยแต่ต่ำกว่าทิปแล้วนะพี่
Double แล้ว
อ่าได้ double มาแล้วได้ double มาแล้วครับ
ค่ะครับ
เดินทางมาถึงหลุมหกรอบหลังนะครับเมื่อกี้ไม่น่าเชื่อว่า เกือบตายนะครับตีลูกกอล์ฟเข้ามานะครับคือถ้าไม่แอน
นี่เดี๋ยวผมผมผมถือกล้องให้ผมถือกล้องให้อ่า
เหมือน
อยู่ขวาเลยอยู่
อ่าอ่า
อ่า
ขวาเลย
ผมผมอยู่นี่
อ่า
แล้วพี่เผือกอยู่ประมาณแคดดี้ตรงนี้
อ่า
ผมก็ยืนอยู่อย่างเงี้ย สักพักนึงอาร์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 แล้วภาพที่เห็นคือลูดแม่งลอยเข้ามาเนี่ยเข้ามาละ
โอ้ย
เข้ามาปึ๊บดีแม่งโค้งลงก็
แล้วคุณหลบทางไหน
โค้งไงคะ
หลบหลังเหรอ ไม่ถึงเหรอ
คือ โชคดีเอาเรื่องบันเดาสำคัญนะ
ทำยังไง
เบิร์ด
Memory Muscle นะ นี่ไปเองนะ
บืด
ยังไงไปเยอะ
ความแย่คือหันไปไฟมาสะท้อน
ก็ยิ่งไม่เห็นทีนี้
ไม่เห็นดีๆเห็นเห็นเป็นเม็ดเลยดำๆไม่รู้วิ่งมา
แล้วมึงหลบทันได้ไงวะ
ค่อยชั่วดิ
โอ้สัญชาตญาณดี
อาร์ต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 เอาแล้วเกือบฆ่ากูแล้วและวันนี้เรามีประกันมาฝากท่านนะครับ จริงๆประกันเขาได้นะฮะผมสามารถสร้างเรื่องแล้วขายประกันได้ด้วยนะเนี่ย
อย่าให้สายไป
ใช่อย่าให้สายเกินไปเดี๋ยวผมขอขายตรงนี้เลยถ้าประกันต้องการติดต่อได้ครับ หน้าน้ำข้างหน้าเป็นน้ำข้ามไปแล้วสุดยอด ซ้ายกรีนครับ โอเค ได้แล้ว แรงไปไหมครับ แต่ถ้าลง โอเคพอดีเจ็ดครับ โอหลุยมาแล้วครับเลี้ยวไหมเลี้ยวไหมเลี้ยวไหม
ครับเบอร์ดี้ยังไม่จบครับผม
โปรจอร์ดครับโปรจอร์ดครับโอ้โหไม่ลงครับเงาบังกันหมดครับตอนนี้ครับ <laughs> โบกี้ไปหนึ่งครับ
ลงขวาปากทางลง
โปรจอร์ดโบกี้ ให้แล้วให้แล้วให้แล้ว
ให้โบกี้นะ
จ้ะ
แค่มาเถอะแค่มาเถอะ ไอสัตว์กูหมดกำลังใจแล้ว
ตรงได้ไหมน่าจะได้นะ
ใช่ค่ะ ตรง
เลยนิดหน่อยว่าไปอย่าง
เออมันเลยขนาดนี้
นี่จะห้าทุ่มแล้วเมียก็ด่ากันหมดแล้วเนี่ยใช่ไหม
ต้องรายงานเหลือสองหลุมเหลือหนึ่งหลุมรถติดนะ
<laughs>
ผมส่งไปอย่างงี้ผมส่งไปอย่างงี้
อ๋อส่งไปว่ายังอยู่หนามกอล์ฟนะ
ใช่ครับใช่ครับนี่ครับนี่ครับผมซูมให้ดูเลยเห็นไหม
อ่า
นี่ว่ารถติดรถติด
อ่าเขาเช็คเวลาไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เช็คใช่ไหมเพราะของพี่เช็คครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> ก็เช็คเวลาที่ถ่ายด้วยว่าถ่ายกี่โมงนี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
ใช่ครับ
ล่าสุดไปดูรถไฟฟ้ามาเซลล์ก็เดินมาคันนี้ดีมากครับวิ่งได้หกร้อยกว่าโลครับ ที่สำคัญนะครับรถคันนี้เนี่ยบอกด้วยนะครับว่าจอดตรงไหน
อ๋อ
โอเคครับผมไม่เอาแล้วครับ
ให้เฉียบคมไม่ดู audience
ขายไม่เก่ง
ไม่อ่อม Energy ค่ะ Energy Energy นะคะ โอ้ย ไอ้เหี้ยถึงเขาไหมน่ะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ล้มไหมน่ะล้มไหมน่ะล้มแล้วล้ม
ขวานิด
เฮ้ยเข้าบ้าน เหี้ยดังป๊อก ไม่ได้หลังคานะเสียงกะโหลกนะเมื่อกี้เสียงกะโหลก
เอาเลยเหี้ย
พรุ่งนี้เช้าเราดูข่าวแล้วกัน
ดูนะฮะท่านผู้ชมครับเราแค่หมุนหมุนตีออกไปก็ได้แล้ว
โอ้โอ้ฮุก
รวบฮะ
เอาโดนกระโหลกเดิมเอากระโหลกเดิม
ที่เดิมหนึ่งสองสาม
กระโหลกได้โดนแล้ว
สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway แต่ถ้าตีเข้าไฟนี่คือโดนค่าอีก ห้าพัน นะเคาะดีกว่าโอ้เล็งดีนะฮะหน้าแหกนะฮะระวงนะฮะ นั่นไงฮะเฮ้ยโอ้สวย
เฮ้ยเฮ้ยสวยดันสวย
โอ้เข้าแฟร์เวย์
ดันสวย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
สุดยอดเข้าไปในแฟร์เวย์แล้วครับ
ร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ
เอาเหล็กหก
เห็นของพี่อาร์ตมันฮุกอย่างนี้
ใช่
ไกลมากเลยนะ
แล้วมันตรงมาไงคงวิ่งมาเรื่อยๆอ่ะ
ลูกก็จมหน้าก็จม
วิธีการนะครับข้างล่างเราจะไม่ถ่ายน้ำหนักนะครับ หมุนแล้วตีไปครับ
บ้า จุ๋ม
บังเกอร์ครับ
อืมเข้าคอ
เกิดอะไรขึ้นครับพี่ ช่วยวิเคราะห์หน่อยครับ
ไม่ได้ดูเลยครับดูแต่ลูกเลยครับ หลังจากเคาะหลบต้นไม้โอ้โหใส่ธงเฟดเข้ามาไหมแล้วก็อ่อนแล้วครับโบสุดยอดพัตเบอร์ดี้ฮะ ชวนมาอีกจะมาไหมฮะ
พักก่อนพัก
รอบนี้เกินเยอะไหมครับดิหรือว่าดีกว่า
ดีกว่าค่ะ
นี่เอาไงอ่ะไม่ธรรมดา
ใจเราถ้าเชื่อว่าได้ต้องทำได้ขออีกทีหนึ่ง
เอาดิ
สวย โอเค
พี่มันจะขึ้นไปได้ยังไงวะ
ระวังนะคะ
ลูกไว้ซ้ายเฮีย
ลูกไว้ซ้ายเหรอตรงนี้เหรอ
ใช่ลูกไว้ซ้ายเปิดหน้าเหล็ก โอ้โหเฮียไปลงรูตรงนั้นอีก อ่ะลูกไว้ซ้ายเปิดหน้าเหล็กตีให้ผ่านตีไปตรงนั้นเออ เฮ้ยโอ้ชนธง จะจบจริงไหมจบจริงหรือเปล่า <laughs> จบจริงหรือเปล่าจะจบจริงไหมโอเค มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โบกี้เหรอพี่จอร์ด
โบกี้ครับ เยอะไปหน่อย
โอเค double ไป โอเค
จบแล้วครับพี่
เบอร์ดี้ปิดท้ายหน่อย มีดี้เดียวก็ยังดีอาร์ตดี้เดียวก็ยังดีดี้เดียวก็
ดีครับพี่จอร์ด
เฮ้ยดีครับ
ยัง
สวยงาม
ครับ
เยี่ยม
ขอบคุณนะครับพี่จอร์ดขอบคุณครับพี่จอร์ดครับ
นี่ครับ
ขอบคุณพี่หลุยครับ
โดโซโดโซ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่โบครับ
ดีครับดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเพียครับ ขอบคุณนะครับ
ได้ลูกกี้หน้าใหม่ชวนได้เลยนะฮะตอนนี้พร้อมนะฮะ
เว้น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 
สรุปออก
เว้นก่อนเหรอ
เว้นเว้นก่อน
สสรุปออกสิบเท่ารอบเมื่อกี้นะครับเก้า
ก็สิบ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 เท่าเดิมหกเก้า สองรอบ
เลขสวยนะ
จบห้าทุ่มสวยๆครับ
โอ้ห้าทุ่มนะครับ โอเค ถึงบ้านเลยก็ประมาณสักเที่ยงคืน โอเค
ไม่เป็นไรนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ